การหาชุดเกราะหมวกให้ครบก่อนลุยนะครับผม โอเคครับผมก็เรามาลุยกันที่เทคนิคที่สามนะครับ ก็คือการหาชุดเกราะหมวกให้ครบก่อนลุยนะครับผม อย่างอย่างตัวอย่างตะกี้นี้นะครับ ที่ผมไปลุยโดยที่เรายังไม่มีหมวกไม่มีเสื้อเกราะเลย เราเจอศัตรูยิงแป๊บเดียวเราก็ไม่ทันได้สวนเราก็ตายแล้วนะครับ เทคนิคคือเทคนิคนี้ถ้าให้ถามว่าปืนกับเสื้อเกราะอะไรสำคัญกว่า ผมมองว่า เสื้อเกราะนะครับ กับหมวก คือถ้าเกิดเราเจอศัตรูและและเขายิงเราอะครับ เราสามารถวิ่งหนีได้ แล้วก็ไปแอบ และหลังจากนั้นค่อยหาปืนมาสู้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเลย เราเราเจอเขาแค่แป๊บเดียวอะครับ เขายิงเข้าหัวเราก็ตายแล้วครับผม แต่ถ้าเรามีหมวกกับเกราะก็สามารถ ก็เกือบตาย แต่เราก็ก็ก็ยังไม่ตายนะ เราก็ยังสามารถเดินต่อได้ อ่าเดี๋ยวไปลองดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลงด้านในนะครับ อ่าไปเราไปลงขอบเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหาปืนกับชุดเกราะตามเทคนิคที่เรากำลังจะนำเสนอได้เลยนะครับ อ่าเราได้ปืนแล้วตอนนี้ แล้วก็ได้หมวกแล้วครับ ถ้าหากเราได้เสื้อนี้ เราก็สามารถลุยได้เนาะ เดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูก่อน แล้วก็ลองดูวงด้วยนะครับ โอเค ผมจะถือ อ่า ผมเจอศัตรูนะ โอเค อ่า เราวิ่งไปต่อนะครับ อ่า เดี๋ยวลองสังเกตตอนนี้เรา เรามีเกราะกับหมวกเลเวลสองแล้วนะ ก็จะทำให้เราถึกขึ้น อ่า ผมได้ยินเสียงคนนะ อ่า โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็การเข้าเข้าบวกชาร์จในบ้านนะครับ เราต้องพก ลูกซองด้วยนะ เพราะว่ามัน มันจะทำให้เรา ยิงได้ดีขึ้นนะครับ ระยะใกล้ ศัตรูโผล่มาโดนเรา ไม่เม็ดเดียวก็ ก็สามารถตายได้นะครับ ถ้าโดนเต็มๆ ลูกซองก็เป็นประโยชน์มาก อ่า เราเจอคนนะครับ เราเจอคนนะครับ อืม เห็นไหมฮะ เห็นแล้ว ผมเหมือนผมได้ยินคนผมก็จะ อ้าว เจอแล้วฮะ อ่า เห็นไหมฮะ เกาะสามนะครับ เขา เขายิงเรา สามสิบ นัดถึง สี่สิบ นัดนะ เราอาจจะหลบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ ตัวเกาะ เอ้ย เกาะสองของผมใช่ไหมฮะ เห็นไหม มันซับ damage ไปเยอะมาก คราวนี้ก็อยู่กันที่อาวุธนะครับ ว่าเรา ว่าเราใช้อะไรสู้กัน อ่า แล้วก็เก็บของให้เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ค่อยๆเล่นเลยเนาะ พยายามอยู่ในตึกนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเท้าคนเข้าบ้านก็ เนี่ยฮะ อ่า เราเจอแล้ว เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ เราก็รอ วงบีบนะครับ แต่เราต้องวิ่งไปหาเขา อันนี้เราเสียเปรียบนะ เราก็ต้องย้ายบ้าน ตอนนี้เราอยู่ขอบวงพอดีเลย อ่ะ ผมได้ยินนะ อ่า แล้วก็ปั๊มยานะครับ อ่า มีคนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องวิ่งเข้าวงนะครับ โอ้ย โอ้โห เขานั่งอยู่นี่นะฮะ อ่า เราก็เสียดายไปตอนนี้ แต่ก็ได้ที่ห้านะครับ ก็ถือว่าโอเค ยิงไปทั้งหมดห้าตัวนะครับ ก็ผมสำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะ เออ เราก็ได้ยิงได้แอบได้นั่งดูนะฮะ อ่า ต่อไป อ่า เดี๋ยวไปพบกับเทคนิคที่สี่เลยครับผม